ฮัลโหลฮัลโหลอยู่กับลุงนะครับ วันนี้ลุงพามาดู Mic Wireless นะครับ ต่อใช้งานกับโทรศัพท์นะครับ ซึ่งลุงจะใช้โทรศัพท์เป็นยี่ห้อ Oppo นะครับ ซึ่งคนส่วนใหญ่ที่ใช้ Oppo จะเจอปัญหานี้นะครับ คือต่อแล้วไมค์ไม่สามารถใช้งานได้นะฮะ อันนี้ไมค์ที่ลุงได้มานะครับ เป็นแบบ
เป็นไง
USB Type C
อือฮึ
เสียบเข้าตูดได้เลยนะครับ เป็นของยี่ห้อ
โบย่า
Boya นะครับ
อืม
ราคาดีด้วยนะ อันนี้น่าสนใจเลยลองสั่งมาลองใช้ดู มันจะมีวิธีการ setting อยู่นะครับสำหรับคนที่ใช้
Oppo
Oppo นะฮะ เดี๋ยว
คนที่ใช้ซัมซุงจะไม่มีปัญหานะแต่ถ้า
ใช่ซัมซุงจะไม่มีปัญหาเลยครับ
คนที่ใช้ Oppo ส่วนใหญ่จะมีปัญหาเรื่อง Mic Wireless
ใช่ครับ นะเดี๋ยวมาดูว่าลุงจะเซตให้ยังไงนะครับ
อืม อืม
มันมีวิธีการ setting เดี๋ยวลุงสอนนะครับ ขั้นแรกก็เอาตัว receive นะครับ เสียบเข้าโทรศัพท์ก่อนเลยครับ
ตัวรับ
ตัวรับเสียบเข้ากับโทรศัพท์ก่อนเลยครับ เนี่ยพอเสียบเข้าปุ๊บมันจะเป็นไฟกระพริบสีฟ้านะครับ เสร็จแล้ว กดปลดล็อกหน้าจอ นะครับ เลือกโหมดถ่ายวิดีโอนะครับ ต้องเลือกเป็นโหมดถ่ายวิดีโอนะครับ แล้วก็เราก็ทำการ setting ในโหมดถ่ายวิดีโอของ Oppo นะครับ setting เลื่อนสไลด์ลง กดที่ตั้งค่าครับ
อือฮึ
เลื่อนไปข้างบน เลื่อนไปข้างล่างจนสุดนะครับ กดที่ลูกเล่นเสียง นะครับ ของลุงตั้งไว้ที่ smart อยู่นะครับ ให้ปรับเป็นแบบมาตรฐานนะครับ ลูกเล่นเสียงเป็นมาตรฐานนะครับ ถึงจะใช้งาน Mic Wireless ได้นะครับ เสร็จแล้วก็ออกครับ แค่นั้นเองครับ ง่ายๆครับ ทีนี้เดี๋ยวลุงมา test ให้ดูนะครับ ว่ามันใช้ได้จริงไหมนะครับ โอเค เดี๋ยวลุงจะเปิดไมค์ตอนนี้ไมค์ยังไม่ได้เปิดนะครับ เปิดไมค์ ปั๊บ
ตอนนี้มันมีตัดสัญญาณรบกวนด้วยใช่ไหม
ใช่มีตัดเสียงที่ไมค์ด้วยครับ
โอเค อ่ะ
นะครับ
งั้นลอง test เนาะ
โอเค มาเดี๋ยวลองมา test ไมค์ให้ดูกันนะครับซีอิ๊วซีอิ๊วหลบไปลูกซีอิ๊วทำไมยุ่งอย่างนี้ลูก ตั้งนานไม่ขึ้นมา
พี่อิ๋วอยากเป็นดารา
อ่ะต่อเลยลุงต่อไปอย่างนี้เลย หางแมวก็ปล่อยมันนะครับ โอเคไป เสียบเข้าที่ตูดโทรศัพท์นะครับ มันเป็น USB-C อยู่แล้ว มันก็จะขึ้นกระพริบอย่างนี้ เสร็จปั๊บ เลือกกล้อง เลือกถ่ายวิดีโอครับ เดี๋ยวลุงจะลอง test นะครับ ทีนี้มาเปิดไมค์ เปิดไมค์ตัวนี้มันจะหยุดกระพริบนะครับ มันจะติดค้าง ปั๊บ นี่ ไมค์เปิดละ โอเค เดี๋ยวให้ ลุงออกไปข้างนอก จะได้ไม่ได้ยินเสียงว่าไมค์ตัวนี้ทำงานนะครับ ไมค์ที่โทรศัพท์ทำงานจะได้ยินแต่เสียงไมค์ตัวนี้ โอเค ไป เดี๋ยวลุงออกไปข้างนอกนะครับ ถ่ายยัง
ถ่ายแล้ว
ไป
อ้าว พี่อิ๋ว ถ้าไมค์ใช้งานไม่ได้ก็จะได้ยินเสียงเจ๊ที่เล่นกับซีอิ๊วเนาะ ซีอิ๊ว ซีอิ๊ว
มาแล้วลุงกลับมาแล้วได้ไหมไม่รู้เดี๋ยวลองดูกันโอเค เช็คเทปครับเช็คเทป อ่ะมาเดี๋ยวมาเช็คเทปเมื่อกี้ที่เราลองถ่าย test ไมค์กันนะครับ ถ่ายยัง เดี๋ยวลุงเดินออกไปข้างนอก ป่า เสียงข้างนอกเข้าแล้ว โอเค ปิดประตูไปแล้วนะ ปิดประตูให้สนิทด้วย
ใช่ อย่างที่บอกเนาะว่าถ้าไมค์มันไม่ติดจะได้ยินเสียงเจเล่นกับซีอิ๊ว
เดี๋ยวน้ำเข้า โอเคนะโอเคโอเค มาแล้วลุงกลับมาแล้วได้ไหมไม่รู้ โอเคไหม
โอเคเลยเสียงชัดเลย
แจ๋วเลย แจ๋วเลยนะครับสปอนต้องเข้านะครับยี่ห้อนี้
เข้าได้นะ
เข้าได้นะไม่เกี่ยง
ทั้ง Oppo ทั้ง Boya นะเข้าได้หมดเลย
ได้ได้ โอเคโอเค bye bye ปุนปุน ถ่ายยัง ป่า โอเค ปิดประตูให้สนิทด้วยเดี๋ยวน้ำเข้า โอเคนะโอเคโอเค มาแล้วลุงกลับมาแล้วได้ไหมไม่รู้ อ่ะโอเคเริ่มถ่ายนะครับตอนนี้ยังไม่ตัดเสียงรบกวนนะเป็นสีฟ้าอยู่นะครับ เดี๋ยวลุงไปเปิดที่ดูดฝุ่นก่อน ให้มันดัง เดี๋ยวลองดูเปิดก่อนเลยนะแล้วเดี๋ยวระยะเท่ากันนะเดี๋ยวลอง เปิด ระยะห่างประมาณนี้ เสียงที่ดูดฝุ่นน่าจะเข้าอยู่นะครับอย่างนี้แล้วเดี๋ยวกดตัดเสียงรบกวน กดแล้วตัดเสียงรบกวนครับ เดี๋ยวลองไปดูว่าเป็นไงนะครับเดี๋ยวเช็คเทปดูโอเค เดินเข้าเดี๋ยวจะได้รู้กัน โอเค